สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ โอ้ อืม บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทับเจ็ดทับหกแปด เป็นการสวดครั้งที่ แปดสิบสอง นะคะ ของข้าพเจ้านาย Jaljack Jirayut Boonsin ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต้นเถิดสาธุ ครั้งที่ แปดสิบสอง ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดทับเจ็ดทับหกแปด เริ่มเลยนะครับ บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ บทกราบพระรัตนตรัยนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังพนตังอภิวาเทมิ สวากขาโตธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิค่ะ <coughs> สอง บทบูชาพระไพรีพินาศนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินุพุโตคุเนหิธารมาโนธานิปรมิหิจาทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณคโต ปูเชมิระตะนตยังธัมมังจารมิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดาค่ะ สามันตาจักกาวาเวสุอัตตาขันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิชสะสุนันตุสักขามกถังสักเคกาเมจารุเปคิริสิคารตะเถสันตะริเควิมาเนทีเปรัตเถ จะคาเมตารุวนาคหาเนเคหะวัตถุมเหเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาราธรวิสเมยะคคณภานาคาตีตาทันตาสติเกยังมุนิวจนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรอายังพัทันตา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 สี่บทสวดบุพพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหตุสัพพทรานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหตุสัพพทรา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหตุสัพพทรา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสารีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีรทิตทิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะยังวหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตะคุณโยขาวะสัปปะวันตังอัสมิตะยัมหิปิตาเถวยถาติทันเตเอกังวิ นาติตะตะเรสะมะสัมภเวนะโรเกกะทาจิจาจิเรนจาปาตุภูตังคัมภีรยานะวิสยังอติทุสัตถังวินยุหิปันทิตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกอิจิกาทจุปารพนิยังเกสันจิสุตะทุวิธิตังคุณากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสะสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังบุญยัตถิกานะมะสมุตตะมะบุญณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเรสมาระโสธนาสิทธิยะจะ สาธุหิอัฏฐ กุสะเรหุปาเสวนียังปานิหิจาปิสนังขมานียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคัมตัมหะ รันตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชจาปิสสตังสุปสันนจิตราทัฏฐานุ ปริจาริยาสถารตาจะบุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปมานะภูโตโรกุตตราภิสามโยนิยโตสุโพถัง ตัสโสปนิสยะจายายะอายัมปีโหนตุวัตถุตเยปริจิโตปุสสะ สาธกาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปะทังโถสามังวะพุทโธสุโขโตวิมุตโตมารสาปสานวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนตังพุทธังวรตังเสสานามามิโรกัสสะนาถจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุ สัพพันตะระยะจวินาสัมเมนโตธัมโมทาโชโยวิยะตัสสะสัทธุทัสเสสีโรกัสสะวิสุทธิมังขังนิยานิโกธรรมทรสาถารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังเสสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตะระยาจวินาสัมเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปุปะกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิรตังกะโรติสังฆังวรตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรทิตทิตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตะระยาจวินาสัมเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐถานะโมหันโตสัมมาสัมพุทสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวะ เตนิถะนะโมมหาสังฆสาปีวิสุทธิสีรทิตทิโนนะโมโอมาตยรัสสะรตานตยสาทุกังนะโมโอมากาติตสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปะภาเวนะวิหารสันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตาเอกสัมยังภควาสักเกสุวิหรติกาเปรัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทะสาหิจาโรกาธาตุหิเทวตายเยภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังกัจจะอาโขจตุนังสุทาวสกายกนังเทวนังเอตถาโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกาเปรัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสหิจาโรกถาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหนติพระคนตังทัศนยะภิกขุสังกัญจะยันนุนะมยปิเยนะภควเตนุปสังกัมมิยามะอุปสังกัมมิตวาพระโตสันติเกปัญเจกคาถาพระเสยามาติอถโหตาเทวตาเสยถาปินามะพระริวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสังมิเชวะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทวสุอันตรหิตาพระโตปุระโตปาตุระหังสุอถโหตาเทวตาพระตังอภิวาเทตวะเอกะมันตังอหังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีมหาสมโยปนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอีมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอาราชิตสังคติอถโขอปราเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมากังสุสารถีวะเนตานิคาหิติริวาอิทิยานิลักขันติปันทิตาติ ขีรังเชตวาปาริขังอินขีรังโอหจมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสูนาคติ อาทโขอาปราเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตขามิสันติอปยะผู้หญิงปหายามานุสังที่หังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกทัสสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอตีตะมัทธานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสงเสยถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอเหสุงภาวิสันติอนาคตามัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระตานังเอตปรามยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยถาปิมายหังเอตระหิอาจิขีสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนัสสิกาโรธาภาสีสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภะโตปัจจสุภควะเอทะโวจะ สิโรกะมนุกสามิยถภูมาตสัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปูถุสีหวสังลีนาโลหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมสาสุทาวิปัสสนวนาวิลาพิโยปัญจสัตเตยตวาวเนกปิโรทเวตโตอมตยสตาสาวเกสานิรเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชนะภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตตสัต สุตตวาพุทธศาสานังเตสัมปตุระหุยานังอมานุสานังทัสนังอเปเกสตามัทขุงสหัสสัตอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานังมัทสุงอเปเกนันตามัทขุงทิสาสภาพุดาอาหุง ตันจะสะพังอภิยายะววคิตวนะจักขุมาตโตอมันตยสตาสาวเกสาสนิเตเทวกยาอภิกตาเตวิชันหภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุบุพโสสัตตาสหสาวยะขาภูมังกปิรัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางชัสสหสาเหมวตายะขานาตอนนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายะขานาตอนนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสรสสหสายะขานาตอนนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานาตอนนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเววุรสันนิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตะละทอภาษาติคันธพนาอธิปติมหาราชายะสติโส ปุตตาปิตตสะพะหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปสาติกุมพันธนาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตตสะพะหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังปัญชีมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาตินาคนาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตตสะพะหโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง อุตตะรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาติยคณะอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังปุริมาทิสังทัตตะละโถทักขินะวิลหโกปัจฉิมนะรูปโขกุเวรอุตตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทะธารมานาอัถังสุวเนกปิโรทเวเตสังมายาวินุหสาอคูวจันนิกาสถามายากุเวนันทุเวนันทุวิภูจักวิโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุมัทุนิมัทุจัปปะนะโทโอปะมัญโยเทวสุโตจามาตาดิ จิตตเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุยวัชสะเอเตจัญญจารชโนคณภาสหรชุพิโมธรรมนาอภิกามุงพิคุณังสัมมติงวะนัง อาทาคูนาภาษานาคาเวสาตัญชกาสัพ กัมพระสระอาคูปยคาสหยติพิยามุนาทัตตารัถาจะอาคูนาคายะสสิโนไอแล้วโนมหานโคสปะคาสัมมิติงวะนังเยนะคะราเชสหสาหรติทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนมัชฌาปตราจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอะพยันทตานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขียวมะมะคาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสารมกังสุชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันตยสสิโนกาลกาชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะภริปุตนังสเพวรจนามกาสันนายหิตวาภาริงเสนางราหุพัทามุปะคามุงสมายโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัมมิติงวะนาง อาโปจะเทวปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเตทัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยสสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยสสิโนมธรรมนาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังเวทุจะเทวสหารีจะสมาจทุเวยมาจันทโสปริสาเทวจันทมคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวะอาคูมันทวรหกาวสุนางวสโวเสโทสโคปะคาปุริหโท ทัสเสเตทัสถากายสเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังอาทาคูสาภูเทวะ ชาละมัคคสิขาดิวะอริตกาเจ้าโรชาจะอุมาบุพเสวสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุริยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง สมานามหาสมนามานุสามานุสุตมาคิตถาพุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังสกกาการุมหาอรุณาอาคูคณสาสหโอทาตยหาปโมคาอาคูเทวจักขนาสถามตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนธนยาอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะเตโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตการามะเสหาจุตินมาจาสวานิมานติโนอาคูถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนวัตโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง สัสเสเตเทวนิกยาสัพเพนะตานิโนนามันวยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาทหะปวุฒชาติมะขีรังโอคาตินะมนัสวังทักเขมขตาลังนะหังจันทวะอสิตาสิตังสุภรมาปรโตจะปุตตะอิทิมโตสหสานังกุมารติสโสจะโสปะคาสมิติวุนังสหสะพระมาโรกนังมหาพระมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสตถะอิสระอาคูปันเจกวสวัติโนเตสัจจมัสโตอาคาหาริโตปริวริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวสัพพะเกมารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสะมันที่ยังเอถะคณถะพันธะราเคนะพันธามุโทสมตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนาอเปสยิปเนตระมหาจะสารังกตวะเพระวังยถาปุสโกเมโคทะนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังอุโทอเสียงวเสตันจะสัพพังอภิยายะ วาวะคิตวานจักขุมาตโตอมนยสตาสาวเกสาเสนเตมารเสนาอภิกันตเตวิชถะภิกขโวเตจาตบามะกรุงสุตวาพุทธสานังวีตาราเคปกามุงเนสังโรมังปิยชยุสัพเพวิชิสังขามาพยติตายสสิโนโมทันติสหพุทธิสาวกาเตชเนสุตติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะภารนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานียานังเอตามังหุตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตัญญุตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตามังหุตมัง พาหุสันจันจะสิปัญจะวินโยจักสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามังหุตมังมาตาปิ ตุอุปทานังปุตตทารสสังโหอนากุราจกรรมตาเอตามังหุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังหุตมังอารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปะมาโทจะธัมเมสุเอตมังหุตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุรถิจะกตัญญุตากาเรนะธรรมสวนางเอตมังหุตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมานานัจทัสสนังกาเรนะธรรมสากฉาเอตมังครุตมังอาตาโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังครุตมังพุทธัสสะโรกะธัมมิหิจิตตังยสะนกัมปติอโศกังวุริทังเขมังเอตมังครุตมังเอตาทิสานิเกตวนะสัพพันธะมะปาราชิตาสัพพันธะโสทิงขันชันติตันเตสังมังครุตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิทังอิทวาหูรังวาสักเกสุวายนังปณิตังนะโมสะมังอธิตถาคตนะอิทัมปิพุทเทนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุขะยังวิระคังอมตังปณิตังยทัสคาสักยมุสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ ยัมพุทธเสตโถปริวนะยิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสมโมทัสติอิทัมปิธัมเมนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตสาวกาเอเตสุทินานิมหาพรานิอิทัมปิสังเคนะนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุเยสุปะยุปตามนัสสาทละเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสานะหิเตปฏิปตะอัมปตังหายหารัธามุทานิพุติงพุชามนาอิทัมปีสังเคระนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวุรัตตติยติเกพสมิงเตขีนาพิสะอวิรุหิฉันทานิพันติถีรายถาธรรมปฏิโปอิทัมปีสังเคระนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสโยยจยังอิตาราปัชชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนะคันธโพนะมาโรสมาพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะพอตาชานะตาปัสสตาอาถาตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมะปรยามาอิติกิรายามาติตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานะยะขะเหนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมาทิตะทินิชานะขันติยามาพะผารุปตายะมาสามานโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยถาอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิยุคหหิตาอิเมธรรมาสมัตรา สมาธินาอหิตยะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเหปะฉาเหยถายถาตุมเหมอัตเนวชะ ชาเนยถาอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตราสมาธินาหิตยะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิเหยราถาติ สิบห้าบทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวิตตมปมยงชรุปานิตสะนะสันติตานาเอตังพยามรณเนเปขมาโนบุญญานิกยิรัถสุขาวนาหิอุปาณิยติชีวิตตมปมยังชรุปานิตสะนะสันติตานาเอตังพยามปรเมเปขมาโนโรกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตสะเปนะสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกะโรติบุญยังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินะเนนะทุคติงขันชติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิเพติทุเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปนกาชาโดอปันนะกันฐานะเมเกทุเตียงอาหุตากิกาเอตทัญญะเมทวีตังคันเหยะอปนกังพาหุงเวสนังยันติปปตานิวนานิจะอารมารุขเจตยานิมนุสสาภชะตชิตาเนตังโขสนังเนตังสนมุตตมังเนตังสนมาคมาสัพพทุขปมุจติโยจัพุทธันจะธรรมังจะสังฆังจะสรังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุตปะทังทุกขสะอติกกัมมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขุปะสมาคามีนังเอตังโขสรนังเอตังสมุตตมังเอตังสนมาคมาสัพพทุขปมุจติ สิบเจ็ด บทสวดพระเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวะคะเมยานะปฏิกเขอนาคตังยะถาตีตังปะหินะอมนะจะอนาคตังปัจจุบันตังโยตามังตถาตถาวิปัสสติอสังหิระอสังวังตังวิธามนุภโรเยอาชวกิจจัมมตปังโกชัญญามนังสุเวนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนามัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวพระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติบุคคลไม่ควรถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรวางสิ่งที่ยังไม่มาถึงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงก็บุคคลนั้นเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดพึงทำความเสียนี้แหละใครจะความตายในวันพรุ่งเพราะว่าความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพิณหปัญจเวคณปาฐะ ชราธัมโมหิชราอนัตติโตพยาธิงธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตมรณะธัมโมหิมรณะอนัตติโตสัพเพหิเมปิยหิมนาภโวนานาภวินาภโวกัมมัสโกหิกัมมะทายโทกัมมโยนิกัมมะพนุกัมมิปฏิสโนยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปกังวารัสทายโทภวิสามิเอวังอัมหิอภินหังปัจจวิคีตัมพังเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้เราจะเราไม่ต่างคุณจะพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีการเป็นของตนเองมีการผู้ให้ผลมีการเป็นเกิดมีการผู้ติดตามมีการที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปแล้วทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอหิสัมปทังบุญยสัมปทังสัพเพเทวนุมหันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทาตุสัทธายาสีลังหันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุขันชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระราปัจเจกนันจยังพระอรหันตันจเตชนะรักขิงรักขังพันธมิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปันทิทานคาถายาวะเทวสันติวิหารวสินีทุเปคาดึงโพธิงคเดตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพรตุปูชิตาสถิงกโรนเตถาวิหารมัทธาเรเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสาวกาคาเมจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาพรตุเตชาราผู้ชายเยปีจะอัฏฐสัมภวาสังเสถชาตาอัฏฐโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสาการุนตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตยะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปานุเนยมะธัมเมอริยวัปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาบุญยสิธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานากายเยปิยาคุณวันตาจะมาแห่งมาตาปิตาทโยทิตถาเมจะปะทิตถาวาอัญเยมัชตะเวริโนสัตตาสันติ ติตาสันติโรกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัญเจกตุโรการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทาธัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังวิเนทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีบานจงพึ่งมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่น บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแล้วมีกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่านั้นทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่านั้นยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มะยาทินนานะบุญญาณาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหงตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจัปปปนตุเตสสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งมวลจงมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดบทสวดพระสูตรพระปริยพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกข์ทั้งปวงทั้งสิ้นขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกทั้งธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อทานแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระกิ่งพระลิพินาศดวงที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพระพระปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงสำเร็จมิจสารร่วมสมบูรณ์จงทานทุกท่านขอจงปลอดจากทั้งปวงพุทธคุณทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและปัญหาทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยทานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดเป็นญาณและเจริญด้วยจุดพรชัยทั้งสี่อายุทั้งสุขภาพเทินสาธุขอนาบุญกับครอบครัวยศเศรษฐีเท่านั้นเถิดผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับสวัสดีค่ะ